หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยืนยันยังไม่คิดวางมือทางการเมือง ส่วนข่าวพรรคพลังประชารัฐจะยุบรวมกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลต้องไปถามคนที่คิด ผมยังไม่ได้พูดอะไร เห็นเนื้อหา เอ็ม โอ ยู แปด พรรคแล้ว แต่ตนจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา ขณะที่การแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต้องไปถามพรรคร่วม หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาย้ำจุดยืนการทำงานเน้นสร้างมิตรไม่สร้างศัตรู ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือทำงานร่วมกับฝ่ายค้านเราทำงานได้อย่างไม่มีรอยตะเข็บ หัวหน้าพรรคก้าวไกลยืนยันเนื้อหาใน เอ็ม โอ ยู สอดคล้องรัฐธรรมนูญ เตรียมชวนพรรคร่วมเดินสายพบผู้ประกอบการจัดทำนโยบายแถลงต่อสภา มองหุ้นตกเพราะการเมืองไทยไม่แน่นอน ยกเหตุพรรคเสียงข้างมากเคยไม่ได้รับตำแหน่งนายกนายภักดีมะแอ อุปนายกสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ภาคใต้ถามกรมการปกครองเก็บเงินพี่น้องมุสลิมบินไปประกอบพิธีฮัจญ์อีก สองหมื่นเก้าพัน บาทแบบกะทันหัน ค่าเครื่องบินแพงกว่าปกติ ซ้ำยังล่าช้า เที่ยวบินแรกต้องอยู่ซาอุถึง ห้าสิบห้า วัน ส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแกนนำเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยเผยหากพรรคก้าวไกลยังมีจุดยืนนำกัญชาไปเป็นยาเสพติดเจอม็อบแน่ ท้านำข้อมูลวิทยาศาสตร์มาแสดงให้เห็นว่าเหล้าบุหรี่มีประโยชน์มากกว่ากัญชา จะยอมให้เอากลับไปเป็นยาเสพติด